ทีนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะล่าสุดค่ะก็ได้มีการนำหมายค้นจากศาลเนี่ยนะคะเข้าตรวจสอบที่หมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งย่านถนนศรีนครินทร์นะคะหลังจากมีหมายอายัดทรัพย์สินของขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาตินะคะแล้วก็มีการปิดล้อมตรวจค้นนะคะถึง 13 จุดด้วยกันและเตรียมพร้อมที่จะขยายผลในการยึดทรัพย์ 385 ล้านบาทต่อไปค่ะ พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพลตำรวจตรีนิธิธร จินตกานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและนายสุนทร ชื่นศิริผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกรุงเทพมหานครพร้อมกับกำลังหน่วยอรินทราชตำรวจสน.ประเวศนำหมายค้นจากศาลเข้าไปตรวจสอบที่หมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งย่านถนนศรีนครินทร์เนี่ยนะคะหลังมีหมายอายัดทรัพย์สินของขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติค่ะซึ่งทางด้านของพลตำรวจตรีสำราญนวลมาบอกว่าคดียาเสพติดที่ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีการจับกุมตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 6 ตุลาคม 2564 เนี่ยนะคะมีการตรวจสอบและก็ขยายผลทางคดีพบว่ามีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันถึง 8 คดีค่ะและมีเครือข่ายเดียวกันด้วยโดยเส้นทางยาเสพติดเนี่ยจะมาจากจังหวัดเชียงรายทางฝั่งเหนือหรือว่าแม่สอดเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกุมและยึดยาเสพติดเป็นยาบ้า 22 ล้านเม็ด ไอซ์ 400-500 กิโลกรัมนะคะและจากการสืบทราบพบว่าเป็นของเครือข่ายนายมินมินอูชาวเมียนมาที่ถูกจับกุมแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็มีการขยายผลต่อพบความเชื่อมโยงไปถึงนายทุนชาวจีนและมีการขอศาลออกหมายจับเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยแต่ว่าตัวของผู้ต้องหาชาวจีนเนี่ยนะคะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยต้องประสานงานไปขออนุมัติการยึดทรัพย์สินทั้งหมด 385 ล้านบาท โดยประกอบไปด้วยบ้าน 3 หลังค่ะซึ่งอยู่ในหมู่บ้านแถวแถวศรีนครินทร์เนี่ยนะคะมีคอนโด 9 ห้อง บัญชีเงินสดอีก 12 บัญชีที่อายัดไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 72 ล้านบาทโดยเงินสดก็อายัดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะประมาณ 10 เดือนแต่ว่ายังไม่มีใครมาติดต่อเบิกถอนออกไปนั่นเอง
ครับ
ทั้งนี้ค่ะทางด้านของพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านบอกว่าทรัพย์สินที่ได้มาจากเครือข่ายค้ายาเสพติดเนี่ยนะคะน่าจะมีมากกว่าบ้าน 3 หลังหรืออาจจะมีถึง 10 หลังก็ได้
อืม
นะคะอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานในการขยายผลต่อไป สำหรับการปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นในวันนี้ก็มีทั้งหมด 13 จุดด้วยกันค่ะ ซึ่งจะมีความเชื่อมโยงกับการทำธุรกรรมทางการเงิน มีการโอนเงินไปยังจุดต่างๆ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะได้ทำการตรวจสอบต่อไป และจะมีการแถลงสรุปผลการปฏิบัติการที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลในวันนี้ด้วยค่ะ
หนึ่งขบวนการนะครับเพราะของบชน.ก็ นี่ก็เรียนเชิญทางปปส.มาด้วยมาร่วมกันเพราะว่าเราจะได้ไปต่อใช่ที่ผมคิดผมจะรวบรวมพยานหลักฐานไปนะครับถ้าพยานหลักฐานไปไม่ถึงก็ไม่ถึงเราเอาตามพยานหลักฐาน นะแต่ว่าเบื้องต้นเราก็มาค้นหาความเชื่อมโยง ถ้าทำหมายจับเนี่ยเรามาเคสซิ่งพื้นที่นี้หลายรอบแล้วครับนะก็รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่นะครับ คนที่อยู่ในบ้านนี้บางหลังก็เขาก็เช่า นะครับบางหลังก็ผมก็ยังมีความสงสัย ว่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับก็ขอรวบรวมหลักฐานบางส่วนเนี่ยอาจจะตรวจยึด ส่งมาสอบสวนสน.ประเวศก่อนส่งท่านผู้กำกับสน.ประเวศก่อน นะครับแล้วถ้าพยานหลักฐานไปถึงเราก็ดำเนินการยึดต่อก็บ้านแล้วก็มีคอนโดมีเงินสดที่บอกครับแล้วก็วันนี้ก็มีเงินสดในเซฟ เงินสดในเซฟอันนี้ยังนับไม่เสร็จนะครับแล้วก็ เป็นคอนโดที่พบใหม่ก็อีกประมาณ 5-6 หลังผมไม่แน่ใจยังไม่ได้นับโฉนดนะฮะ
อืม
ในส่วนนี้คือการคำให้การเขาก็ย้อนแย้งกันอยู่นะครับเขาบอกเขามาเช่าบ้านหลังนี้ แต่ตัวเขาเองมีหลักทรัพย์มีคอนโดเนี่ยหลังละ 4.5 ล้าน 4.5 ล้าน 4.5 ล้านเนี่ยหลายหลัง ซึ่ง
อืม
น่าเชื่อว่าไม่ได้เช่าหลังหนึ่งนั้นนะผมเชื่อว่าไม่ได้เช่าแต่หลัง นี้เป็นหลังที่เป็นผู้หลังที่เรายืนเนี่ยเป็นหลังที่ผู้หาตามหมายจับซึ่งก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับฝั่งตรงข้ามเขาก็อ้างว่าเขามาเช่าเดือนละ 120,000เขาก็มีหลักฐานการโอน
อืม
นะก็ว่าไปว่าตาม step นะครับก็วันนี้ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าที่เราทำมาทั้งหมด ตั้งแต่ปี 63 ถึง 64 นะครับเราก็สรุปมายึดทรัพย์กันนะ ก็เราก็มา operation ส่วนว่าจะไปถึงปี 65 ในวาระงบประมาณปี 65 ได้ต่อหรือไม่ก็ รวบรวมพยานหลักฐานในส่วนของวันนี้นะครับก็ทุกฝ่ายเนี่ยเราก็ร่วมกันหมดนะทำคดีตั้งแต่ การ 191 มาผู้การ 2 นะครับมาทางปปส.นะครับก็เดี๋ยวจะส่งต่อประเวศต่อนะครับก็เราก็ เกี่ยวข้องกับเครือข่ายก็คือว่าเงินที่โอนไปเนี่ยก็ไปซื้อทรัพย์สินในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ ที่ตรวจสอบนะครับก็เกี่ยวข้องในประเด็นนี้ก็คนไทยเนี่ยอาจจะ รับทำในระบบบัญชีแต่จะรู้ เรื่องหรือไม่อันนี้นะต้องให้ความชอบธรรมกับเขาด้วยก็ต้องขอสอบสวนก่อน จุดหนึ่งก็ยังกำลังสอบสวนอยู่ ก็จริงๆอาจจะอยากจะแถลงรวมทีเดียวแต่ว่าพี่น้องสื่อมวลชนตรงนี้ขอก่อนก็เอาโอเคก็ให้ข่าวก่อนเพราะว่าเรามากันจำนวนเยอะเดี๋ยวก็อาจจะแตกตื่นนะครับก็คนนี้ก็คือรับ ในรับเงินของยาเสพติดที่โอนมานะครับแล้วก็จ่ายค่าบ้าน ส่วนจะทำหน้าที่ปล่อยเช่าแล้วมาเก็บค่าเช่าอีกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆก็เครือข่ายก็ที่บอกนะครับทั้งหมดที่เราทำมาเนี่ย เรา เชื่อว่าเขาเชื่อมโยงแล้วก็พิสูจน์ได้แล้วก็ผมเป็นคนให้เนี่ย ไปจับ มินอูมา มินอูเนี่ยตัวเขาเองก็ถือบัญชีอยู่ประมาณ150บัญชี